ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆ ได้ที่เรื่องลึกลับ Channel เรื่องลึกลับ EP นี้ได้รวมเอา 5 เหตุการณ์การสูญหายของเครื่องบินที่สุดจะน่าสงสัยในประวัติศาสตร์การบินโลก ที่หลายคำถามนั้นยังไม่สามารถหาคำตอบได้จนถึงทุกวันนี้ โดยข้อมูลต่างๆ ผู้เล่าได้อ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Post Today และเว็บไซต์ อันดับแซบ ไปดูกันเลยว่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาจะมีเหตุการณ์เครื่องบินสูญหายลำไหนที่ยังคงทิ้งปริศนาเอาไว้บ้าง อันดับที่ 5 อุรุกวัย แอร์ฟอร์ส เที่ยวบินที่ 571 เป็นเที่ยวบินจากเมืองซานดิเอโกของประเทศชิลี ขึ้นบินพร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือรวมทั้งสิ้น 45 คน ซึ่งเที่ยวบินนี้ได้ชนเข้ากับภูเขาแอนดาสในสภาวะอากาศที่เลวร้าย ในปีค.ศ. 1972 โดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 12 ราย ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ทราบว่ามีผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงไม่ได้เดินทางขึ้นไปกู้ซากเครื่องบินที่เทือกเขา และรอให้หมดสิ้นพายุหิมะเสียก่อน ซึ่งเป็นเวลารวม 72 วัน โดยในช่วงระหว่างเวลานั้นมีผู้รอดชีวิต 8 ราย เสียชีวิตจากการถูกหิมะถล่มภายใต้ซากของเครื่องบินที่ใช้เป็นที่หลบภัย และคนที่มีชีวิตอยู่อีก 16 คน ก็ได้ใช้วิธีกินเนื้อคนเพื่อความอยู่รอด โดยเริ่มจากการกินซากศพของผู้ที่เสียชีวิตก่อน และผู้ที่รอดชีวิตเหล่านี้ก็ถูกค้นพบภายหลังจากที่เครื่องบินตกให้หลังไปนานกว่าถึง 2 เดือน อันดับที่ 4 เครื่องบินดิ่งทะเลสาบมิชิแกน ถึงแม้ว่าทะเลสาบมิชิแกนจะมีขนาดเล็กกว่ามหาสมุทรหลายเท่าตัว แต่การสำรวจทะเลสาบก็เป็นเรื่องที่ยากกว่าเกินกำลังของมนุษย์ที่จะทำได้อยู่ดี เมื่อเครื่องบินลำหนึ่งดิ่งลงไปในทะเลสาบมิชิแกน ทะเลสาบที่มีความยาวกว่า 4 กิโลเมตร ในปีค.ศ. 1950 พร้อมกับผู้โดยสารทั้งสิ้น 58 ราย และหลังจากที่ทราบว่าเครื่องบินตก ทีมสำรวจได้เร่งค้นหาซากเครื่องบินและผู้โดยสาร แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถทราบว่าเครื่องบินหายไปที่ไหน อันดับที่ 3 การหายตัวไประหว่างการบินของอเมเลีย เอียร์ฮาร์ต นับเป็นหนึ่งในเรื่องที่เป็นตำนานของประวัติศาสตร์การบินของโลก เมื่ออเมเลีย เอียร์ฮาร์ตได้สูญหายไปพร้อมกับเครื่องบินอิเล็กตรา เครื่องบินปีกเดียวขนาด 2 เครื่องยนต์ ระหว่างการสำรวจโลกเหนือมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อปีค.ศ.
1937 โดยในเหตุการณ์ดังกล่าว ไม่มีใครพบแม้กระทั่งซากของเครื่องบิน แม้ว่าจะมีการทุ่มเงินไปหลายล้านเหรียญสหรัฐเพื่อตามหาก็ตาม ก่อนที่ในปีค.ศ. 1939 เอียฮาร์ตจะถูกประกาศว่าเป็นบุคคลที่สูญหายไปแล้ว อันดับที่ 2 เครื่องบิน MH370 มาเลเซียแอร์ไลน์ เครื่องบิน MH370 ของสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยในวันที่ 8 เดือนมีนาคม ปีค.ศ. 2015 แม้ว่าเวลาจะล่วงเลยมากว่าหลายปีแล้ว แต่ถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆ หรือร่องรอยการสูญหายของเครื่องบิน หรือแม้แต่เศษซากของเครื่องบินปรากฏให้เห็นเลย ข้อสรุปเดียวที่ทุกคนทราบก็คือ ไม่สามารถหาสาเหตุการหายสาบสูญของเครื่องบินได้ สร้างความโศกเศร้าให้กับญาติของผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก และอันดับที่ 1 การสูญหายของเครื่องบินหลายลำที่บริเวณสามเหลี่ยมเมอร์บิวดา ตั้งแต่ในสมัยอดีตกาลมีการสูญหายของเครื่องบินหลายต่อหลายลำในพื้นที่ดังกล่าว หรือที่รู้จักกันในชื่อของสามเหลี่ยมยมทูต ซึ่งเป็นพื้นที่ของมหาสมุทรที่อยู่ระหว่างฟลอริดา เปอร์โตริโก และเกาะเมอร์บิวดา โดยเครื่องบินของสายการบินบริติชเซาท์อเมริกันแอร์เวย์ได้หายสาบสูญไปในพื้นที่ดังกล่าวถึง2ครั้ง ในปีค.ศ. 1948 และปีค.ศ. 1949 ซึ่งทั้งสองเที่ยวบินมีผู้โดยสารมากกว่า 51 คน และยังไม่มีการพบร่องรอยหรือซากเครื่องบินจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่ปีค.ศ. 1945 เครื่องบินของอเมริกัน 5 ลำ ระหว่างกำลังฝึกซ้อมบิน ได้หายเข้าไปในระหว่างซ้อมในพื้นที่ดังกล่าวด้วยเช่นกัน ซึ่งเครื่องบินพร้อมลูกเรือทั้งหมด 13 นายที่ทำหน้าที่ค้นหา ก็ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยในบริเวณเดียวกันอีกเช่นกัน จบไปแล้วกับ 5 ปริศนาของเครื่องบินหายสาบสูญ หากใครชอบฟังเรื่องลึกลับสั้นๆแบบนี้ ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างของคลิป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน